รูขุมขนกว้างใหญ่ไพศาลให้ทำ3สิ่งนี้นะครับ หลายคนบอกว่ารูขุมขนกว้างเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ผมบอกว่าใช่มันแก้ไขไม่ได้แบบถาวรแต่มันสามารถทำให้ขนาดเล็กลงได้โดยที่เราแก้ที่สาเหตุสาเหตุแรกที่เจอบ่อยมากคือใครก็ตามที่รู้สึกว่าหน้ามันง่ายไม่ว่าจะเป็นมันทีโซนหรือว่ามันเฉพาะแก้มก็ตามหรือบางคนมันทั่วหน้าก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ดึงสิ่งสกปรกออกดึงความมันออกแต่ต้องไม่ดึงความชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าถ้าดึงความชุ่มชื้นออกเมื่อไหร่เนี่ยผิวหน้าจะแห้งร่างกายจะผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นดังนั้นส่วนใหญ่คนที่หน้ามันเนี่ยหน้าเขามันอยู่แล้วนะครับยิ่งเราไปดึงความชุ่มชื้นออกร่างกายก็พยายามผลิตน้ำมันขึ้นมาเหมือนบ่อน้ำมัน ทะลุเลยนะครับแป๊บเดียวบางคนหลังล้างหน้าชั่วโมงนี้เนี่ยหน้ามันมากรูขุมขนจะบานดังนั้นให้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีฟองหรือมีฟองน้อยที่สุดเช่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นเจลล้างหน้าหลอดสีม่วงชื่อ Infused Water Cleansing Gel อันที่2เนี่ยคือตอนกลางคืนให้ทามอยเจอเยอะๆอย่าลืมนะว่าผิวหน้าเราเนี่ยถ้ามันแห้งเมื่อไหร่มันจะพยายามดึงความมันออกมาซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวก็หน้ามันหน้าคือชุ่มชื้นผมบอกไม่ใช่นะครับผิวหน้าเนี่ยถ้ามันนุ่ม ชุ่มชื้นนะครับมันจะผลิตน้ำมันออกมาน้อยลงดังนั้นตอนกลางวันเราทามอยเจอร์มากไม่ได้เพราะผู้หญิงบางคนต้องแต่งหน้าดังนั้นตอนกลางคืนก่อนนอนต้องโบกมอยเจอไรเซอร์เข้าไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับเอาที่คุณชอบใช้แต่ถ้าผมเนี่ยเป็นคนที่หน้ามันค่อนข้างง่ายอยู่แล้วบริเวณ T-zone ที่ผมใช้ก็คือเป็นวิตามินซีครีมนะครับก็จะทาทั่วหน้าเลยตอนกลางคืนแล้วทาเยอะๆนะครับเพื่อทำให้ความชุ่มชื้นบนหน้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บมันไม่ได้เพิ่มความมันดังนั้นพอมันเพิ่มเฉพาะความชุ่มชื้นเนี่ยตัววิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยในการควบคุมระดับความมันบนใบหน้าไปพร้อมกันกับการเพิ่มความชุ่มชื้นด้วย ข้อที่3นะครับคือการไม่อยู่ในที่ร้อน จนเหงื่อออกนะครับหลายคนบอกว่าอย่างนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไงรูขุมขนจะกลับมาบานตอนกลางวันแน่นอนดังนั้นสิ่งที่ทำได้คือการที่ใครก็ตามโชคดีหน่อยทำงานอยู่ในออฟฟิศหรือในสำนักงานที่มีแอร์นะครับถ้ามีแอร์หน่อยนะครับพอความมันบนใบหน้าออกน้อยลงความร้อนบนใบหน้าออกน้อยลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้ผิวหน้าของเรานะครับผลิตน้ำมันน้อยพอผลิตน้ำมันน้อยมันก็เลยทำให้นะครับรูขุมขนไม่ค่อยบานออกนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันง่ายมากนะครับผมแนะนำว่าอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือโทนเนอร์นะโทนเนอร์เบอร์1จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วรูขุมขนกว้างตรง T-zone แต่ถ้าเกิดว่าโทนเนอร์เบอร์4จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันทั้งหน้าเลยแล้วตัวนี้จะทำให้หน้าควบคุมความมันได้ดีแต่ต้องใช้เฉพาะสำหรับคนผิวมันเท่านั้นนะครับอยากดูตัวอย่างนะครับพิมพ์คำว่าหน้าใสก็ได้แล้วก็เสร็จปุ๊บแคปหน้าจอนะครับไป บอกทีมงานผมนะครับว่าสนใจดูผลิตภัณฑ์บางตัวที่ผมพูดถึงในคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองปรับดูนะครับถ้าปรับได้นะครับเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าเอ้ยรูขุมขนเรามันจะแบบใหญ่ตลอดมันจะสามารถเล็กลงได้ระดับหนึ่งอย่างน้อย 50% เลยถ้าทำตามคำแนะนำที่ผมบอกไว้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียนะครับ สวยๆงามๆแบบนี้ก็สามารถแชร์ได้เลยนะผมเชื่อว่าความลับเหล่านี้มันจะทำให้เรานะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับในการที่เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องสำอางบ่อยๆครับเพราะจริงๆแล้วเครื่องสำอางเนี่ยมันจะใช้น้อยลงมากๆเลยในการปิดรูขุมขนถ้าเราทำให้รูขุมขนมันเล็กลง รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ